อยากกินไอติมค่ะ มีไอติมรสอะไรบ้างคะ
มีรสมะม่วง มีรสต้นมะพร้าว
รสอะไรอีกคะ
เรารสช็อกโกแลตด้วย
แล้วก็รสอะไรอีก
แล้วก็รสสตรอเบอรี่ด้วย
เหรอคะ
แล้วก็รส เราเลิก ช็อกโกแลต
<laughs> ก็อีบอกอยากแท้
ได้
แล้วแม่ค้าชอบกินรสอะไรอ่ะ
ชอบกินรสสีเขียวค่ะ
อ้าวสีเขียวคือรสอะไรอะคะ
รสสีส้มนะคะ
เอา
รสสีส้ม
เออเอามาให้ฉันแท่งหนึ่งก็ได้ค่ะ แท่งละกี่บาทคะ
นี่ค่ะ
โอเคมาค่ะ
นี่ค่ะ
อู้อร่อยค่ะ
เอา น้ำเขียวด้วย
โอ้โหแท่งละกี่บาทคะมาเก็บตังค์ด้วย แท่งละกี่บาทคุณนาย อือหือ
ให้ดูนี้
กินจนตาเหลือกเลยอร่อยมากไหมคะ
ไงท้อง
เนออร่อยมากไหม
ไงท้อง
เหรอ อืม เอา
ปวดท้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย